บริษัทอินทราเซรามิกจำกัดตระหนักว่าทรัพยากรมนุษย์เป็นทรัพยากรที่มีค่าสูงสุด การสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงาน และการดูแลพนักงานให้ทำงานอย่างมีความสุข เป็นภารกิจสำคัญของบริษัท มีความมุ่งมั่นในการสร้างองค์กรแห่งความสุข เพื่อพัฒนาทักษะในการทำงาน ทักษะการใช้ชีวิตให้มีความสุข เพื่อความสุขของพนักงาน คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น คุณภาพดี แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ และพัฒนาผลิตภาพขององค์กร บนพื้นฐานของความสุข 8 ประการ บริษัทจึงประกาศนโยบายองค์กรแห่งความสุข Happy Workplace ดังนี้
สถานการณ์ในปัจจุบัน ค่าครองชีพสูง ผักในท้องตลาดราคาแพง จึงทำโครงการปลูกผักขึ้น เพื่อให้พนักงานลดค่าใช้จ่าย และได้ผักปลอดสารพิษรับประทาน โดยเริ่มจากการขออนุมัติโครงการ รับสมัครสมาชิกที่จะเข้าร่วมโครงการ ประชุมกลุ่มวางแผนงาน แล้วทำการปฏิบัติตามแผนงานร่วมกัน จนได้ผักแต่ละชนิดแจกจ่ายให้สมาชิกภายในกลุ่มกิจกรรม และขายให้พนักงานในราคาถูกกว่าท้องตลาด ทำให้ลดความเครียดจากการทำงาน ได้ความสามัคคี และการมีสุขภาพที่ดี พร้อมทั้งได้ความรู้การปลูกผักไปทำการปลูกผักต่อที่บ้าน
ลดพุงลดโรคหุ่นดีสุขภาพดี จากการตรวจสุขภาพประจำปี 2563 ของพนักงานพบว่าพนักงานมีค่า BMI เกินมาตรฐานร้อยละ 31.07 จากพนักงานทั้งหมด เพื่อเป็นการสร้างเสริมสุขภาพที่ดีให้กับพนักงาน เรามีการตั้งเป้าหมายไว้ว่าค่า BMI จะต้องดีขึ้นร้อยละ 40 โดยการแบ่งกลุ่มกิจกรรมออกเป็น 4 กลุ่ม ของพนักงานที่มีค่า BMI เกินมาตรฐาน มีการประกวดค่า BMI ยอดเยี่ยม โดยการนำเอาค่า BMI ก่อนและหลังทำกิจกรรมมาเป็นเกณฑ์ในการให้รางวัล โดยบริษัทได้จัดตั้งงบประมาณเอาไว้เป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท ผลจากการทำกิจกรรมพบว่าพนักงานมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน และหันมาออกกำลังกายกันมากขึ้น จึงทำให้มีค่า BMI ดีขึ้นร้อยละ 48.27 ซึ่งเกินเป้าหมายที่ตั้งไว้ร้อยละ 40 สำหรับการต่อยอดของกิจกรรมนั้น ทางบริษัทจะหาโครงการที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาสุขภาพที่ดีมาให้กับพนักงานทำต่อไป Happy Money ออมดีมีเงินเก็บ ความสุขอีกอย่างหนึ่งของชีวิตก็คือความรู้สึกปลอดภัยทางการเงิน บริษัทเห็นความสำคัญ จึงมีการจัดทำกิจกรรมออมดีมีเงินเก็บ มีพนักงานที่เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 80 คน คิดเป็นร้อยละ 32 ของพนักงานทั้งหมด มียอดเงินรวม 46,700 บาทต่อเดือน ทางบริษัทจึงเป็นธุระหักเงินเข้าบัญชีเงินออมให้พนักงานตั้งแต่ต้นเดือน และให้บริหารค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันจากจำนวนเงินที่เหลือ จากกลุ่มที่ออม พนักงานได้ตระหนักถึงความสำคัญของการออม มีการปรับเปลี่ยนเชิงพฤติกรรมที่ดีขึ้น คือจำนวนที่ออมแล้วไม่ถอนไปใช้ส่วนตัว มีจำนวนมากถึง 70 คน คิดเป็นร้อยละ 87.5 ของพนักงานทั้งหมดที่เข้าร่วมกิจกรรม ดังนั้นกิจกรรมออมดีมีเงินเก็บจึงเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่มาเพิ่มความสุขให้กับพนักงาน
นอกจากโครงการออมเงินดีมีเงินเก็บแล้ว บริษัทยังมีโครงการปลดหนี้นอกระบบ ด้วยปัญหาทางเศรษฐกิจพนักงานบางคนไปกู้เงินนอกระบบทำให้พนักงานไม่มีความสุขในการทำงาน และผู้บริหารใจดีมาก มีโครงการปลดหนี้นอกระบบ เพื่อสร้างสุขให้กับพนักงาน ปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ ช่วยปลดหนี้ให้กับพนักงานที่ไปกู้เงินนอกระบบที่มีดอกเบี้ยสูง และมีการอบรมพนักงานให้ใช้เงินเป็นสมฐานะ มีการวางแผนการใช้เงินล่วงหน้า ทำบัญชีรายรับรายจ่าย มีวินัยในการใช้เงิน ผลของโครงการสุขภาพการเงินของพนักงานดีขึ้น 58% ในอนาคตพนักงานมีเงินเก็บสำรองใช้ในยามฉุกเฉิน ปลดหนี้ได้หมด ไม่มีหนี้ มีกินมีใช้อยู่อย่างพอเพียง ขอขอบคุณโครงการดีๆ ที่ทำให้พนักงานแฮปปี้ ได้ปลดหนี้มีเงินเก็บ
จากการเข้าร่วมโครงการ พนักงานมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้รับสวัสดิการที่ดีจากบริษัท พนักงานได้ผ่อนคลายความเครียด และพบปะระหว่างพนักงานและผู้บริหาร ได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน สร้างบรรยากาศในการทำงานที่ดีขึ้น อยากมาทำงานทุกวัน หัวหน้างานได้นำกิจกรรม TQM มาพัฒนาในการทำงานขององค์กรโดยทุกคนมีส่วนร่วมในการบริหารงานระหว่างแผนกหรือฝ่าย การทำแบบสำรวจ Happy Nometer ทำให้บริษัทได้ทราบถึงปัญหาในแต่ละด้านของพนักงาน และนำปัญหาเหล่านั้นมาปรับปรุง เกิดค่านิยมองค์กรมากขึ้น ได้แนวทางในการพัฒนาคุณภาพชีวิต และความสุขของพนักงานในองค์กร พนักงานมีส่วนร่วมในการทำงาน มีการทำงานเป็นทีมมากขึ้น ช่วยกันคิด ช่วยกันแก้ไขปัญหากันมากขึ้น พนักงานในองค์กรมีความสุขมากขึ้น ส่งผลให้พนักงานลาออกลดลง บริษัทสามารถลดต้นทุน ลดขั้นตอน ลดเวลาการทำงานได้มากขึ้น จากการทำร่วมโครงการแซบผ่านกิจกรรม Happy ทั้ง 8 ด้าน ได้เห็นถึงความตั้งใจ ความสามัคคีอันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทุกคนในองค์กร ส่งผลให้พนักงานในองค์กรมีความสุขมากยิ่งขึ้น บรรยากาศในการทำงานดีขึ้น ประสิทธิภาพการทำงานก็สูงขึ้นตาม อันเป็นเป้าหมายที่ทางผู้บริหารอยากให้พนักงานทุกคนทำงานด้วยความสุข สุขภาพแข็งแรง ผ่อนคลายความเครียดจากการทำงาน และยังส่งผลดีต่อครอบครัวและสังคม อีกทั้งยังเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลให้กับองค์กรอีกด้วย ในนามของผู้บริหารองค์กรต้องขอขอบพระคุณทางเจ้าหน้าที่ และทีมงานของศูนย์วิจัย และพัฒนาวัสดุอุตสาหกรรมสร้างสรรค์จังหวัดลำปางไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูง ที่ได้ให้การสนับสนุนโครงการ Happy Workplace ซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากๆ และสามารถสร้างสุขให้กับพนักงานได้เป็นอย่างดี ขอบคุณครับ